สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช anel มวยเกรียนสังเวียนเดือดนะครับ กฎมีไว้เพื่อแหก นี่คือคำกล่าวที่ใช้ได้จริง แทบจะในทุกๆวงการเลยครับ แม้แต่ในวงการ เอ็ม เอ็ม เอ เพราะขนาด เอ็ม เอ็ม เอ เป็นกีฬาที่ได้ชื่อว่ามีกฎสุดแหวกแนว ชนิดที่ทำให้ผู้ชมบางส่วนอาจมองว่ามันดูรุนแรงเกินไป แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีนักสู้บางส่วนครับ ที่เลือกจะเล่นนอกกฎและทำให้อะไรๆมันดูสุดโต่งขึ้นไปอีกขั้น แม้แต่ในยุคแรกๆของ เอ็ม เอ็ม เอ ที่ได้ชื่อว่าป่าเถื่อนเกินห้ามใจ ก็ยังไม่วายมีอะไรที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นอยู่เหมือนกัน และในคลิปนี้ผมจะขอพาทุกท่านไปชมกันครับ ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้น มีนักสู้คนไหนบ้างที่ได้รับการจดจำอย่างกว้างขวาง ให้เป็นนักสู้ที่ชอบเล่นสกปรก โดยอันดับในนี้ก็จะไล่ตามความรุนแรงของการเล่นสกปรกดังกล่าว ที่ก็มีตั้งแต่ทำไปเพื่อให้ได้มาซึ่งชัยชนะ ไปจนถึงใช้อารมณ์ส่วนตัวเข้ามายุ่งเกี่ยว หรือก็เอาชีวิตกันเลยทีเดียว ว่าแล้วก็เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ กับ สิบอันดับนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ที่ได้ชื่อว่าชอบเล่นสกปรกมากที่สุด อันดับ สิบ จอร์จ คอเช็ค ชื่อของจอร์จ คอเช็ค น่าจะเป็นหนึ่งในชื่อนักสู้ของ ยู เอฟ ซี ไม่กี่ชื่อ ที่เมื่อถูกพูดออกไปแล้วแทบจะเรียกเสียงสาปส่งจากผู้คนในวงการได้แบบเป็นเอกฉันท์เลย ทั้งนี้ก็เพราะว่าตัวคอเช็คนั้น ขึ้นชื่อเหลือเกินในเรื่องของพฤติกรรมสุดกักขระ ยั่วยุอ้อนท้าวประหนึ่งหลุดมาจากสมาคม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ขณะที่พฤติกรรมบนสังเวียนของเขายิ่งแล้วใหญ่เลย แสดงเก่งเนียนตาพอๆกับนักฟุตบอลบางคน ชนิดได้ถ้ามีรางวัลตุ๊กตาทองสาขานักสู้แกล้งเจ็บยอดเยี่ยม คอเช็คก็น่าจะได้ขึ้นหิ้งเป็นระดับ Hall of Fame อย่างไม่ต้องสงสัยเลย สำหรับวีรกรรมที่เด่นๆของคอเช็คก็คือ ในไฟท์ที่เขาเจอกับแอนโทนีจอห์นสันและพอลแดลี่ ซึ่งมีจังหวะที่ทั้งจอห์นสันและดาลี่ต่างก็เข้าเฉี่ยวหัวของคอเช็คไปในจังหวะที่เขานั่งอยู่กับพื้น ซึ่งแน่นอนครับว่าถ้ามันโดน มันคือการทำผิดกติกาแน่นอน แต่ประเด็นคือมันไม่โดนไงครับ และคอเช็คก็ได้เล่นละครแกล้งเจ็บจะเป็นจะตาย จนกรรมการหลงเชื่อนำมาสู่การหักคะแนนดาลี่ และทำให้ดาลี่บันดาลโทสะ เดินเข้ามาชกหน้าคอเช็คหลังจบไฟท์ ส่งผลให้ดาลี่ถูกไล่ออกจาก ยู เอฟ ซี ทันที มิหนำซ้ำ ในไฟท์ที่เจอกับจอห์นสัน คอเช็คยังแอบจิ้มตาจอห์นสันอยู่หลายครั้ง จนทำให้จอห์นสันได้รับบาดเจ็บ และเสียท่าแพ้ submission ไปในตอนท้าย ด้วยพฤติกรรมลวงโลกสุดแสบเหล่านี้ของคอเช็ค ทำให้อย่าแปลกใจเลยครับ ที่เมื่อภายหลังเจ้าตัวเข้าสู่ภาวะขาลงแล้ว จะมีแต่คนตามสมน้ำหน้าและสะใจ แทบไม่มีใครเห็นอกเห็นใจคอเช็คเลยแม้แต่คนเดียว อันดับ เก้า คอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ นอกจากจะได้ชื่อว่าเป็นนักสู้ที่มีพฤติกรรมสุดเกรียนนอกสังเวียนแล้ว พฤติกรรมในสังเวียนของคอนเนอร์ แม็กเกเกอร์ ก็จัดว่าใช่ย่อยเหมือนกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังๆ ที่ต้องบอกเลยว่าหนักข้อขึ้นเรื่อยๆ เริ่มจากศึกซูเปอร์ไฟท์อันลือลั่นของเขากับคาบิบ นูมาโกเมดอฟ ที่แม็กเกเกอร์แอบใช้ลูกตุกติกแบบจัดหนัก และตั้งแต่แอบเข่าผิดกติกา ดึงกางเกง จับนวม ไปจนถึงใช้นิ้วเท้าจีลูกกรงเอาไว้ หรือในไฟท์ล่าสุดที่เจอกับดัสติน ปอริเย่ ตัวปอริเย่ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แฉเลยครับ ว่าแม็กเกเกอร์แอบดึงนวมของเขาระหว่างโดนปล้ำเพื่อเปิดช่องในการถีบเสย แม้แต่ในไฟท์มวยสากลของเขากับฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ แม็กเกเกอร์ก็ถูกกรรมการตักเตือนหลายครั้งเลย จากการเจตนาทุบไปที่หลังหัวของเมเวเทอร์ นอกจากนี้ยังมีหลายครั้งเลยด้วย ที่แม็กเกเกอร์มักจะชอบทำอะไรที่มันดูล้ำเส้น จนกลายเป็นเอกลักษณ์ภาพจำของตัวเขาไปแล้ว อันดับ แปด เช็คคองโก อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จถึงขั้นเป็นนักสู้ระดับแชมป์ของสมาคมใหญ่ๆ แต่ชื่อของเช็คคองโก ก็จัดว่าเป็นชื่อที่อยู่คู่กับดิวิชั่นรุ่นเฮฟวีเวทของวงการ เอ็ม เอ็ม เอ มาอย่างยาวนาน ในฐานะนักสู้จอมตุกติกที่ดูเหมือนยิ่งอายุมากขึ้นเท่าไหร่ ลูกไม้ต่างๆของเขาก็จะยิ่งแพรวๆเนียนตามากขึ้นเท่านั้น สำหรับลูกไม้สกปรกที่เปรียบเสมือนท่าไม้ตายประจำตัวของคองโกเลยก็คือ การเข่าอัดกระจับของคู่ต่อสู้ โดยอาศัยจังหวะชุลมุนช่วงกอดคุกวงใน ส่วนที่รองๆลงมาก็ได้แก่ การจับลูกกรงเวลาที่โดน takedown โดยที่เป็นตำนานติดตาคอมวยมากที่สุด ก็คงหนีไม่พ้นไฟที่เขาเจอกับเมียโก้โคคอป ซึ่งตัวคองโกได้ยอมรับออกตรงๆในภายหลังเลยว่า เจตนาเขาอัดกระจับของโคคอป เพราะรำคาญที่โคคอปชอบฟ้องกรรมการยังไงล่ะ อันดับ เจ็ด จอห์นโจน ปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับ ว่าด้วยฝีไม้ลายมือ ความสามารถ และเกียรติประวัติที่ผ่านๆมาของจอห์นโจน ทำให้เขาสามารถขึ้นหิ้งเป็นหนึ่งในนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลได้แบบสบายๆเลย อย่างไรก็ตาม ในช่วงปีหลังๆที่ผ่านมานั้น โจนกลับค่อยๆเพิ่มพูนวีรกรรมฉาวโฉ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนทำให้เกียรติประวัติที่เขาสั่งสมมาในอดีตเริ่มด่างพร้อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องประวัติพัวพันกับสารกระตุ้นหรือยาเสพติด คดีทางกฎหมายต่างๆ ไปจนถึงลูกตุกติกในสังเวียนอย่างการจิ้มตา ถีบหัวเข่า หรือดัดข้อศอกของคู่ต่อสู้ แต่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ ด้วยความที่จอห์นโจนเป็นคนรู้จังหวะจะโคนในการทำเรื่องเกรียนๆเหล่านี้ ก็มักจะทำให้เขาสามารถเอาตัวรอดมาได้เสมอเลย ยกตัวอย่างเช่น การที่โจนชอบเอานิ้วไปปาดตาหรือจิ้มตาของคู่ต่อสู้ โจนถึงขั้นให้สัมภาษณ์ยอมรับเลยนะครับ ว่าเขารู้ว่าการทำแบบนี้มันผิด แต่ตราบใดที่กรรมการไม่ได้ห้ามหรือตักเตือนอะไร เขาก็จะทำมันต่อไปเรื่อยๆเหมือนเดิมอยู่ดี อันดับ หก โยเอล โรเมโร เป็นนักสู้ที่ขึ้นชื่อเรื่องเทคนิคตุกติกสุดฉาวโฉ่แต่ในขณะเดียวกันก็แสบจนได้ใจแฟนมวยหลายคนไปอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับโยเอล โรเมโร ซึ่งเมื่อพูดถึงวีรกรรมที่ฉาวโฉ่ที่สุดของเขา ก็คงหนีไม่พ้นในไฟท์ที่เจอกับทีมเคนเนดี ซึ่งไฟท์นั้นโรเมโรถูกเคนเนดีเล่นงานอย่างหนักจนหวุดหวิดจะแพ้น็อกในยกที่สอง และระหว่างที่กำลังพักยกอยู่นั้น ก็ได้เกิดเหตุการณ์ที่คัตแมนโปะวัสลีนลงบนแผลของโรเมโรมากเกินไป ส่งผลให้โรเมโรแอบเนียนนั่งแช่อยู่บนเก้าอี้ต่อไปอีกเป็นนาที จนกระทั่งฟื้นตัวเต็มที่ ซึ่งพอถึงคราวที่ต้องกลับมาสู้กันต่อ คราวนี้ก็กลายเป็นโรเมโรที่พลิกเกมกลับมาเอาชนะน็อกเคนเนดีได้สำเร็จ นอกเหนือจากลูกไม้สุดเกรียนในไฟท์ของเขากับเคนเนดีแล้ว โรเมโรยังมีสารพัดลูกตุกติกนับไม่ถ้วนในไฟท์ต่างๆ เช่น การจับลูกกรงเพื่อป้องกัน takedown จากจาคาเร่ซูซา การเจตนาเทน้ำราดตัวระหว่างพักยกให้พื้นเปียก เพื่อพักที่มุมให้นานกว่าเดิมในไฟท์ที่เจอกับคริสไวท์แมน ไปจนถึงในไฟท์ที่เจอพอโลคอสตา ซึ่งระหว่างที่สู้กันอยู่นั้น อยู่ดีๆ โรเมโรก็ดันทำไม้ทำมือ ชี้ให้คอสตาหันไปดูอะไรบางอย่าง ก่อนจะฉวยโอกาสต่อยเล่นงานคอสตาจนเกือบแย่ไปเหมือนกัน แค่นี้ก็น่าจะแสดงให้เห็นแล้วล่ะครับ ว่าเสือเฒ่าจากคิวบาคนนี้เจ้าเล่ห์มากแค่ไหน อันดับ ห้า คีธ แฮกนีย์ ในยุคสมัยที่ ยู เอฟ ซี เพิ่งก่อตั้งสมาคมขึ้นมาใหม่ๆนั้น กฎกติกาหลายๆข้อของพวกเขายังจัดว่าสุดโต่งอยู่ไม่ใช่น้อย ไม่ว่าจะเป็นการให้สู้กันจนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งจะโดนน็อกหรือขอยอมแพ้ สามารถออกอาวุธใส่กันได้อย่างอิสระเสรี จะมีที่ห้ามอยู่บ้างก็คือ การห้ามควักตากันและห้ามกัดอีกฝ่ายเท่านั้น กระนั้นกลับไม่มีการบัญญัติกฎข้อห้ามเรื่องการออกอาวุธเล่นงานไปที่กระจับของอีกฝ่ายซะงั้น เพราะทางสมาคมเชื่อว่านักสู้แต่ละคนน่าจะมีมนุษยธรรมและน้ำใจนักกีฬามากพอที่จะไม่ทำอะไรแบบนั้นยังไงล่ะ และก็เป็นช่องโหว่นี้เองครับที่ก่อให้เกิดไฟในตำนานระหว่างคีธแฮกนี่กับโจซันขึ้นในศึก ยู เอฟ ซี สี่ เมื่อแฮกนี่พลาดท่าถูกซันเล่นงานด้วยท่า guillotine choke ซึ่งในจังหวะที่กำลังย่ำแย่อยู่นั้นแหละครับแฮกนี่ก็ได้ตัดสินใจทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน อย่างการต่อยซ้ำๆไปที่กระจับของซัน ก่อนจะพลิกกลับมา choke ซันคืน จนชนะ submission ไปแบบชวนทึ่ง และก็อย่าแปลกใจไปเลยครับ เพราะตลอด สามสิบ ปีที่ ยู เอฟ ซี ยืนหยัดเปิดสมาคมมานั้น มีแค่ไฟต์นี้เพียงไฟต์เดียวครับ ที่เกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้ขึ้นมา อันดับ สี่ ไมค์คาย ด้วยพลังหมัดอันรุนแรง และสไตล์การต่อสู้แบบพร้อมลุย ไม่สนว่าใครจะเป็นจะตาย ทำให้ไมค์คายจัดว่าเป็นหนึ่งนักสู้ที่น่าจะไปได้สวยในวงการ เอ็ม เอ็ม เอ กระนั้นสารพัดปัญหาที่เจ้าตัวก่อเอาไว้ ทั้งในสังเวียนและนอกสังเวียน กลับทำให้สุดท้ายแล้ว คายก็กลายเป็นเพียงนักสู้จอมฉาว ที่ใครๆต่างพากันกล่าวถึงในแง่ลบไปซะงั้น เพียงแค่ไฟต์แรกที่ก้าวเท้าเข้าสู่ ยู เอฟ ซี คายก็ก่อเรื่องอย่างรวดเร็วเลย จากการกัดเวสซิมซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้ง ซึ่งถึงแม้ว่าคายจะตอบปฏิเสธไม่ยอมรับผิด แต่มันก็ชัดเจนมากครับ ว่าทั้งหมดนั้นน่ะเป็นฝีมือของเขาชัดๆ จากนั้นพอถึงคราวที่ต้องเปิดตัวกับสไตรฟอร์ด คายก็ยังก่อปัญหาต่อเนื่อง ด้วยการแทงกระจับและจิ้มตาคริสตอฟโซซินสกี้จนสู้ต่อไม่ไหว เท่านั้นไม่พอ อีกความเลวร้ายที่คายชอบทำก็คือ การเล่นงานซ้ำเติมคู่ต่อสู้ แม้ว่าจะหมดเวลาแล้ว หรือกรรมการเข้ามายุติไฟต์แล้ว ที่เด่นๆติดตาติดใจไม่รู้ลืมเลยก็คือ ไฟต์ที่เขาจัดการเตะ soccer kick ใส่ไบรอันโอเซน และตามมาซ้ำแบบไม่ยั้ง จนถูกจับแพ้ฟาวล์พร้อมต้องโทษแบนไปนานกว่า สิบแปด เดือนเลย อันดับ สาม กิลเบิร์ต ไอเวล แพ้ฟาวล์สามครั้งในสถิติการต่อสู้ของกิลเบิร์ต ไอเวล น่าจะเป็นหลักฐานชั้นยอดเลยล่ะครับ ในการชี้ให้เห็นว่านักสู้คนนี้เป็นพวกเล่นนอกกฎนอกกติกาซ้ำซากขนาดไหน ซึ่งการแพ้ฟาวล์ทั้งสามครั้งที่ว่าก็ต้องบอกเลยว่าล้วนแล้วแต่เป็นการทำฟาวล์แบบสุดโต่งทั้งนั้น และตั้งแต่เจตนากัดคู่ต่อสู้ซ้ำๆ เจตนาควักและกดลูกตาคู่ต่อสู้ ไปจนถึงวีรกรรมสุดแหล่ที่หาดูได้ยาก อย่างการต่อยกรรมการจนหลับทั้งยืนระหว่างสู้ อย่างไรก็ตาม แม้ว่าวีรกรรมของไอเวลจะทำให้สมาคมใหญ่หลายๆแห่งปฏิเสธไม่รับเขาเข้าสังกัด แต่ทาง ยู เอฟ ซี กลับเลือกที่จะลองเซ็นสัญญา ดึงตัวไอเวลมาทำผลงานในกรงแปดเหลี่ยมอยู่ช่วงหนึ่ง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเจตนาจริงๆแล้ว คือการเอาไอเวลมาสั่งสอนหรือเปล่า เพราะทั้งสามไฟต์ของเขาใน ยู เอฟ ซี ล้วนจบลงด้วยความพ่ายแพ้แบบสะใจคอมวยทั้งหมดเลย อันดับสอง เจอราร์ด กอโด หลายๆคนน่าจะจดจำชื่อเจอราร์ด กอโดกันได้ดี จากการเป็นนักสู้ที่ได้มีโอกาสขึ้นสู้ในไฟต์ออกอากาศไฟต์แรกของ ยู เอฟ ซี และฝ่าฟันทัวร์นาเมนต์ไปได้ไกลถึงรอบชิงชนะเลิศ ก่อนจะแพ้กับฮอยเกซี่ไปในตอนท้าย แต่สิ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้ หรือไม่ทันได้สังเกตก็คือ ระหว่างที่สู้กับเกซี่นั้น กอโดได้แอบกัดหูของเกซี่ ซึ่งถือเป็นการทำผิดกติกาของ ยู เอฟ ซี ในตอนนั้นด้วย แม้แต่ในภายหลัง ตัวกอโดก็ไม่ได้แสดงอาการสะทกสะท้านอะไร ต่อการเล่นสกปรกดังกล่าว และบอกว่าเขาตั้งใจกัดหูของเกซี่ เพราะรู้ว่าตัวเองคงแพ้แน่ๆ ก็เลยอยากจะทำให้เกซี่ได้เจ็บตัวเหมือนกันบ้าง แต่การกระทำดังกล่าวของกอโดกลับดูเล็กน้อยไปเลย เมื่อเทียบกับเหตุการณ์สองปีต่อมา ที่เขาเจตนาใช้นิ้วกดและจิกไปที่ตาของยูกินาคาอิ ซ้ำไปซ้ำมาหลายๆครั้ง ส่งผลให้นัยน์ตาของนาคาอิได้รับความเสียหายอย่างหนัก จนทำให้เขากลายเป็นคนตาบอดในเวลาต่อมา และก็เป็นอีกครั้งครับ เมื่อถูกถามถึงเรื่องนี้ กอโดก็ยังพูดเหมือนเดิมเลยว่า ต่อให้เขาได้สู้กับนาคาอิอีกรอบ เขาก็พร้อมจะทำฟาวล์แบบนั้นอยู่ดี เรียกว่าแสดงให้เห็นเลยละครับ ว่า mindset ของชายคนนี้มันช่างป่วยจิตมากแค่ไหน อันดับหนึ่ง ฮูซิมา พอฮาเลส จากสถิติชนะ สิบเก้า ครั้งของเขา สิบหก ครั้งในนั้นคือการชนะ submission แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้วนะครับ ว่าฮูซิมา พอฮาเลส จะเป็นนักสู้สาย submission ที่น่าสะพรึงกลัวมากแค่ไหน แม้แต่เทพเกมปล้ำอย่างเจคชิลและจอห์นฟิช ก็ไม่อาจต้านทานเกม submission อันน่าสะพรึงกลัวของพอฮาเลสได้ อย่างไรก็ตาม ลำพังแค่พรสวรรค์ด้านภาคพื้นของพอฮาเลส ก็น่ากลัวพอแรงอยู่แล้ว พฤติกรรมสุดซาดิสของเขาที่ชอบล็อกแขนขาของคู่ต่อสู้ต่อไป แม้อีกฝ่ายจะ tap out ขอยอมแพ้ไปแล้ว กลับทำให้พอลแฮร์ริสกลายเป็นนักสู้ที่ใครต่อใครไม่อยากเจอ หรือรังเกียจที่จะเจอไปโดยปริยาย หลายต่อหลายครั้งมากเลย ที่พอลแฮร์ริสเลือกที่จะหักแขนขาของคู่ต่อสู้ต่อไป โดยไม่สนใจกรรมการ ส่งผลให้พอลแฮร์ริสถูกสมาคมใหญ่ๆอย่าง ยู เอฟ ซี และ ดับเบิลยู เอส โอ เอฟ ไล่ออกไปแบบไม่ใยดี แถมทุกวันนี้ชื่อของพอลแฮร์ริสก็น่าจะขึ้นหิ้งติดอันดับไปแล้วเรียบร้อย ในฐานะหนึ่งในนักสู้ เอ็ม เอ็ม เอ ที่มีคนเกลียดชังมากที่สุด ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้กันจนจบ รู้สึกยังไง ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย หรือมีอะไรอยากเพิ่มเติม สามารถติชมกันได้ในช่องคอมเมนต์ และก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ